สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับสถานีข่าวปักหมุดนะคะเราพบกันแบบนี้นะคะก่อนที่คุณผู้ชมจะเข้านอนนะคะรัชนีวันดวงแก้วนะคะ
นภาสารประสิทธิ์ค่ะต้องทักคุณผู้ฟังด้วยน้องลิลลี่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้หมั่นไส้ค่ะน้องลิลลี่
ยังไงคะ
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านและคณะรัฐมนตรีท่านฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกาเข็มที่2เรียบร้อยแล้วท่าน
อิจฉาเหรอ
ถูกต้อง เพราะว่ายังไม่ได้ไงเข้าไลน์หมอพร้อมแล้วก็ยังไม่ได้หลายคนยังไม่ได้นะคะแล้วก็มีแบบว่าดราม่ากันด้วยคุณหมอวชิระตามหาวัคซีนแอสตราเซเนกาว่ามันหายไปไหนขอหน่อยขอหน่อยนะคะเพราะว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คนไข้อยากจะต้องฉีดเข็มที่2แล้วตามสัญญาที่24พฤษภาคมเนี่ยจะต้องฉีดแล้วปรากฏว่าไม่ได้คุณหมอก็เลยโพสต์กันใน Facebook นะคะงานนี้รัฐบาลต้องตอบแล้วล่ะว่าวัคซีนมันหายไปไหน
อืม ก็ท่านนายกท่านบอกแล้ววันนี้บอกว่าเรื่องของวัคซีนเนี่ยมันต้องมีการปรับปรุงกันอยู่ตลอดเวลาพี่เอื้อง
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเรื่องของวัคซีนเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ใช่ว่าไม่พร้อมนะพร้อมแต่ต้องมีการปรับปรุง
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดวันไหนวัคซีนมันขาดก็พร้อมที่จะมีการปรับเปลี่ยนแต่ถ้าวันไหน
หมาย ดึงวัคซีนนู่นไปนี่นี่ไป
มีวัคซีนมาเติม ก็พร้อมที่จะมีการปรับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นยืนยันนะคะว่ามีวัคซีนครบทุกคน แต่ถ้าท่านนายกนั่งยันยืนยันนอนยันแบบนี้นะคะก็ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยได้ฉีดกันเร็วๆวันๆเถอะใช่ไหม
ถู กนะเพราะว่าท่านนายกยืนยันเนี่ยมันเป็นจนถึงสิ้นปีไงน้องลิลลี่ 70% ของคนประชากรทั้งประเทศนะ 60 กับ
อืม ค่ะ อืม
70 ล้านคนเนี่ยจะได้ฉีดแค่
ค่ะ
70% คือตอนสิ้น่ปีแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะท่านนายกขาวิงวอนเถอะเพราะว่ามันมาเยอะกันเหลือเกินนะเราโดนอินเดียตอนก่อนหน้าเราเจออังกฤษเข้าไปฮุกซ้าย
ใช อ่า ค่ะ
เจออินเดียฮุกขวาตอนนี้เจออัปเปอร์คัต
จะ อัปเปอร์คัตแอฟริกาใต้
ถูกค่ะ
เพราะว่าล่าสุดถ้าใครได้ตามข่าวอย่างที่บอกเจอ3วันนี้แถลงข่าวค่ะ
ค่ะ
เจออีก8อยู่ในพื้นที่อำเภอตากใบ
แม่เจ้าแม่เจ้า
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องติดตามดูก็คือว่าถ้าเจอเยอะขนาดนี้แล้วเราจะต้องทำยังไงล่าสุดนะคะวันนี้สบคเนี่ยออกมาประชุมหารือกันเลย
อืมอืม
บอกว่ากำลังคิดค้นหาวิธีการใหม่
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเกิดต่อไปเนี่ยเจอใครคลัสเตอร์ไหนนะที่มีการติดเชื้อเนี่ยเขาจะใช้วิธีครอบค่ะ
อ๋อ
ใช้วิธีการก็คือครอบแล้วก็ break down อยู่ตรงนั้นเหมือนคลัสเตอร์แจ้งวัฒนะนะคะแต่ยังไม่อย่างเพิ่งพูดตัวเลขวันนี้พูดเรื่องสบคก่อน
อืม อืม
ซึ่งเหมือนคลัสเตอร์แจ้งวัฒนะก็คือว่าถ้าเจอตรงไหนใช้วิธีการครอบแล้วก็จะใช้วิธีการว่าคนที่ติดเชื้อนะคะ จะไม่ให้ออกมาอยู่ตามโรงพยาบาลสนามและ ก็คือจะมีการสร้างโรง พยาบาลสนามนั้นเบรกดาวน์อยู่ในนั้นเลย
อืมถ้าพี่เอื้องจำไม่ผิดมันกรณีแบบนี้เคยใช้ที่ตลาดกลางกุ้งเนาะ
ค่ะ
สมุทรสาครตอนนั้นเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะพม่าก็คือคุณก็ล้อมเขาไว้เลยแล้วก็รักษาเขาให้จบกระบวนการแต่เอ๊ะมันสับสนนะคะน้องลิลลี่
ใช่ ค่ะ
ก่อนหน้าเนี่ยทางรัฐบาลบอกว่าศบคนี่เองบอกว่าใครที่อยู่ในชุมชนอยู่ในบ้านเนี่ยถ้าสมมติเราเจอจะต้องกลับเข้าไปโรงพยาบาลแต่ตอนนี้ไม่ละเราจะครอบเขาไว้หมด
ค่ะ เขาเรียกว่าการครอบแคมป์ ก็คือเจอตรงไหนครอบตรงนั้นเดี๋ยวลองดูว่ามาตรการนี้กำลังมีการหารือกันและแนวทางหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะคะส่วนอีกประเด็นหนึ่งค่ะวันนี้ คุณหมอเบิร์ตนะคะแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์นะคะได้ออกมาแถลงข่าว
ค่ะ
ตกใจมาก
อืม
พบคลัสเตอร์ติดเชื้อใหม่ ในสถานดูแลผู้สูงอายุบางแคและมีการติดเชื้ออีก3แห่งด้วยกันตอนนี้ปิดทันทีค่ะตกใจเหมือนกันนะนี่คือผู้สูงอายุนี่นะคะเขาบอกว่าเป็นผู้ป่วยนะคะโดยเฉพาะที่บางแคมีผู้ป่วย23ราย
โอ้ ค่ะ
รวมอีก2คลัสเตอร์ใหม่มีผู้ป่วย52ราย
อืม
แล้วก็จะมีการเรียก134บริษัทก่อสร้างประชุมเรื่องของการจัดแคมป์คนงานที่จะเกิดขึ้
อ๋อที่น้องลิลลี่เล่าให้ฟังว่าถ้าเป็นแคมป์คนงานก็จะทำที่ครอบเอาไว้เลย
น ใช่ ถูกต้อง
อืม
นะคะเรามาคลี่กันเรื่องของแคมป์คนงานกันหน่อยนะคะ
ค่ะเอาเลยน้องลิลลี่
ว่าแคมป์คนงานล่าสุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แจ้งวัฒนะที่เดียวแล้วแจ้งวัฒนะที่เดียวเนี่ยนะคะเขาตรวจเชื้อครบหมดแล้ว
ค่ะค่ะ อืม
1,600 คน
ค่ะ
คุณเชื่อไหมคุณผู้ฟัง คุณเชื่อไหมพี่เอื้อง
ค่ะ
1,600 คนติดไป 1,100 คน คิดเป็น 66%
อืม
รอดมาได้แค่500อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะคะโจทย์ใหญ่ที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลตอนนี้ว่าจะต้องหาวิธีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนว่าตามคลัสเตอร์นั้นจะทำอย่างไรกันบ้าง
อืม อืม อืมอืม
เพราะว่าเบื้องต้นเองนะคะย้อนกลับไปดูตัวเลขของผู้ที่เป็นแรงงานนะคะที่อยู่ตามแคมป์คนงานต่างๆเขาบอกว่านะคะตัวเลขของ ทางเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติ
ค่ะ
บอกว่าแคมป์คนงานก่อสร้างมีโอกาสที่จะมีการเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆเนื่องจากจำนวนแรงงานข้ามชาติถูกกฎหมายนะ ในประเทศเรามี 1,100,000 คน
1,100,000 โอเค
เป็นแรงงานข้ามชาติที่อยู่ในพื้นที่ก่อสร้างก็คือตามแคมป์ต่างๆเนี่ย
อืม
535,700 กว่าคน
ครึ่งหนึ่งทีเดียว
และยังไม่นับแรงงานนอกระบบนะคะที่อยู่ตามแคมป์คนงานก่อสร้างเกือบทุกแห่ง
อืม ค่ะ
ที่เขาบอกว่าระบบสาธารณสุขไม่ดี
อืม
เข้าไม่ถึงระบบการดูแลทั้งการรักษาพยาบาลและสถานะทางกฎหมาย
อืม
การสื่อสารที่ถูกต้องด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าตามแคมป์คนงานก่อสร้างนี้มีจำนวนมากมาย
อืม ค่ะ
เขาบอกมานะโดยเฉพาะท่านนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ย หากไม่สามารถควบคุมเนี่ยจะเกิดผลกระทบมากกว่าที่จังหวัดสมุทรสาครเสียอีก
ใช่คุณพรนฤทธิ์ชวนชัยสิทธิ์นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยก็บอกว่าจำนวนคนงานในแคมป์ก่อสร้างมีจำนวนมากนะคะ
ใช่ ค่ะ อืม
และวัคซีนอาจจะไม่เพียงพอชี้ว่าถ้าหากสวะไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้จะกลายเป็นลูกโซ่
อืม
แล้วก็ผู้รับเหมาเองก็จะสุดท้ายจะแย่นะเรียกภาษาชาวบ้านคือซวยว่าส่งมอบงานไม่ทันกำหนดแล้วตอนนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครก่อสร้างกันเยอะนะคะ
ใช่ ค่ะ
อสังหาริมทรัพย์ตึกสูง
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าก็ดีนะหลายต่อหลายที่เลยที่เรากำลังเร่งสร้างกันอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่านะคะตอนนี้ตามแคมป์คนงานกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้น
ใช่ ค่ะค่ะ อื ม
คุณผู้ฟัง ลองไล่เรียงกันนะคะว่าจุดที่ติดตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเริ่มกระจายไปที่คนในครอบครัวมากขึ้น
ค่ะ
จากแคมป์คนงานที่เราเคยได้ยินตอนนี้เวลาไปที่ไหนมาไหนตามที่ก่อสร้างเราก็เห็นจุดแคมป์คนงาน
อืม ค่ะใช่
ตลาดห้างร้านต่างๆตลาดต่างๆนี้ตอนนี้เนี่ยเรียกว่านับได้เลยคุณกลับไปดูเลยว่าที่บ้านใกล้บ้านของคุณน่ะตลาดเนี่ยติดเชื้อหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มีการแถลงการติดเชื้อที่ตลาดรายวัน
อืม ถูกกทมประกาศรายวันทีเดียวนะคะ
อืม ค่ะ
น่ากังวล
ใช่และในขณะเดียวกันนะคะปรากฏว่ามีการรายงานล่าสุดวันนี้นี่นะทางกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาไปชี้แจงให้กับทาง หน่วยงานนะคะด้านความมั่นคงที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลงานด้านความมั่นคงทราบว่าตอนนี้เนี่ยพบว่าเจ้าของโรงงานบางแห่ง ไม่ยอมนะคะไม่ยอมให้มีการเข้าไป ตรวจพวกบรรดาแรงงานต่างๆคือไม่ยอมให้ตรวจแล้วก็พยายามปกปิดข้อมูลโอ้โหวันนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่
อืม อืม
ก็เลยร้อนถึงท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณวันนี้เรียกประชุมนะคะร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงแล้วก็บรรดาผบ.เหล่าทัพด้วยทั้งตำรวจทหารกลาโหมกำลังพิจารณาว่าจะทำยังไงที่บรรดาโรงงานต่างๆเนี่ยไม่ยอมให้มีการเข้าไปตรวจเชื้อง่ายๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะต้องหามาตรการป้องกันแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าประเทศอย่างต่อเนื่องตอนนี้นะคะถึงขั้นที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยคือพูดง่ายๆถ้าเราไม่สามารถที่จะสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเข้ามาได้อะตัวเลขที่เราอยู่ตอนนี้
อ๋อเข้าใจละ อ่าใช่
1,100,000 อันนี้ถูกกฎหมายไม่นับรวมที่ไม่ถูกกฎหมาย
ไม่ได้ลงทะเบียน
ถูกเพราะฉะนั้นถ้าเราเบรกมันไม่อยู่นะคะ สถานการณ์เรื่องสายพันธุ์โควิดอะไรต่างๆที่เราล้อมบ้านเราเป็นไข่แดงอะ เราไม่เหลือแน่ๆใช่
ใช่แล้วต้องถูก ข้าศึกโจมตีเราอย่างแน่นอนนะคะอันนี้เป็น
ถูกนะคะ
นั่นก็คือเรื่องที่น้องลิลลี่กังวลส่วนเรื่องอีกเรื่องนึงอันนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆคนนะอยากฉีดแอสตราเซเนกานายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะอธิบดีกรมควบคุมโรคเขาบอกว่าเดือนมิถุนายนเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
จะมีวัคซีนแอสตราเซเนกาเข้ามาเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นคนที่เริ่มฉีดสำหรับเดือนมิถุนายนเนี่ยส่วนใหญ่เลยค่ะคุณได้แอสตราเซเนกา
ค่ะ อืม
ซึ่งมีประสิทธิภาพเนี่ยรองลงมาจาก ไฟเซอร์
ชินอ่า
จอห์นสันแอนด์จอห์นสันโมเดอร์นาแล้วแอสตราเซเนกาเป็นอันดับ
ค่ะโมเดอร์นาใช่
4 ส่วน
ค่ะ
ซีโนแวคเนี่ยค่ะเอาเก็บไว้ก่อนขอให้ WHO เนี่ยขึ้นทะเบียนก่อนเนาะว่าจะเป็นการดีแต่ว่ามีการแพลมๆกันเหมือนนะไม่ได้เป็นข่าวแท้ข่าวจริงข่าวลวงอะไร
อืม ค่ะ
เขาบอกว่า WHO เนี่ยเตรียมที่จะรับรองวัคซีนของซีโนแวคแล้วก็ต้องรอดูอีกนะคะเพราะว่าคนกรณีที่ไม่อยากฉีดซีโนแวคก็คือว่า
อืม
WHO เนี่ยไม่รับรองแล้วเวลาเดินทางเนี่ยมันเดินทางไม่ได้น้องลิลลี่
ค่ะ
เพราะพาสปอร์ตเขาจะบอกเลยนะว่าได้รับวัคซีนอะไรมายุโรปอเมริกาไม่รับวัคซีน2ประเภทนี้เพราะฉะนั้น
อืม อืม
คนที่เป็นนักธุรกิจที่อยากเดินทางเนี่ยจะเดินทางไม่ได้
ถ้าเดินทางไม่ได้ก็ต้องฉีดใหม่ ถูกไหม
ถูกปกติการฉีดเนี่ยจะเว้นระยะประมาณสัก 6-8 เดือนค่ะน้องลิลลี่หลังจากฉีดครบ2เข็มมีภูมิแล้วเนาะแล้วค่อยฉีดใหม่คือว่าไอ้พวกนี้ค่ะวัคซีนมันก็เหมือนไข้หวัดใหญ่เราต้องฉีดกันทุกปีแต่ถ้าในอนาคตถ้ามันมียารับประทานได้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอ่ะก็ยังไงก็ตามถ้าพูดจริงๆเปรียบเหมือนรถนะ เออตอนนี้เรากำลังฉีดวัคซีนเหมือนเราฉีดรถจากประเทศจีนนะหรือว่าฉีด
ใช้รถประเทศจีน
วัคซีนเซินเจิ้นเลย <laughs> เออเอาเป็นการแซวกันเล่นๆแต่ยังไงก็ตามนะคะก็
<laughs> อันนี้ไม่เอา
ตอนนี้เราเลือกไม่ได้นี่ก็ต้องฉีดกันไปก่อนนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะปิดท้ายเรื่องข่าวเศรษฐกิจวันนี้สำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสสช.
อ่ะ ค่ะ
นะคะ มาแถลงตัวเลขภาวะทางสังคม
อืม
น่ากังวลใจมากน้องลิลลี่
ตกใจยังไงอ่ะทำไมอ่ะคนไทยอืม
เพราะว่าพบว่าคนเราเนี่ยมันจะเริ่มมีการว่างงานเพิ่มมากขึ้นคืออัตราการว่างงานเนี่ยตอนแรกนี่จะเจอโควิดมันจะว่างงานแบบพรึบไปไหมคะแต่ตอนนี้มันเริ่มทรงตัวแต่ก็ยังว่างงานอยู่แล้วก็คนที่ทำงานอยู่ปัจจุบันเนี่ยระยะเวลาในการทำงานชั่วโมงทำงานเรียกว่าน้อยลง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยค่ะน้องลิลลี่เขาเอาสตุ้งสตางค์ที่เป็นเงินออมออกมาใช้แล้ว
ค่ะ อืม
เงินออมของเราเนี่ยในแต่ละคนเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วนะถ้าเหมือนกับเอาเงินออมในอนาคตมาใช้แสดงว่ามีปัญหาและมันทำให้ภาระหนี้ต่อครัวเรือนนะคะฟังเลยนะคะเกือบ
ค่ะ อืม
90% ของ GDP แล้ว
อืม
ก็คือคนแต่ละคนเริ่มล้มละลายแล้วอะ
ค่ะแล้วบางคนถ้าไม่มีเงินออมก็เป็นหนี้
ถูกหนี้นอกระบบก็จะเริ่มมา
อืม และเห็นบอกว่าพวกลูกหนี้บัตรเครดิตนะบางรายในตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนก็สามารถผ่อนได้แต่ตอนนี้เนี่ยที่ค้างชำระมากกว่า3
เริ่มเป็น
เดือนก็เพิ่มมากขึ้น
ถูกค่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาทางด้านสังคมและปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะคะแต่อย่างน้อยเราต้องสกัดโควิดก่อนทุกคนได้ฉีดวัคซีนก่อนแล้วเราเริ่มทำมาหากินกัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่าอ่ะ วันนี้นะคะก็คงสรุปนะคะสิ่งที่ปักหมุดให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อนนอนนะคะอย่าคิดมากนะคะแต่ฟังแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลายวัน
ใช่
เอาละค่ะวันนี้สถานีข่าวปักหมุดคุณภากับรัชนีวันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ